พ่อค่ะ
ท่วมแล้วจ้า
ท่วมแล้วจ้าขอนแก่นท่วมแล้วจ้า
ตัวก็สามนาทีกับท่วม เครื่องรอรถว่าใช่
ท่วมแล้วจ้า
นี่โอ้ว่างน้ำมันไหลนี่ข้างหน้ามึง
นี่แม่ ป๊าด
มันใหญ่จังเลยแต่มันก็แตก
มันดันหนักไว้แล้ว
ทำไมไม่เอาอะไรเล็กๆกว่านี้เนี่ยเนี่ย
ป๊าดมาถ่วมไว้ถ่วมวาดเนี่ย
อัน
เออ
ระบายบ่ทัน
โอ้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 
เป็นมะผากเนาะ
ถ่วมคักถ่วมเนียเนี่ยอ๋อ
ยาดากูเดินซุบขางข้าง
อ้า หนามันฝกเงี้ย
นั่น นั่น
ป๊าด
ข้างหลังบ่ค่อยถ่วมเนาะถ่วมข้างหน้าหลายเนาะ
มันเป็นหลุมพอดีเลยพี่แจ๊คตรงนี้
เป็นแอ่งบ่ทั้ง
เฮ้ยเป็นแอง นี่ตั้งนานทั้งนานในแห่งหลายดิตั้งนานเจ้า ปกติมันสวนมันสวนตะน้ำมูนี่เนี่ยฝากรถอันนี้ไปนี่ฝากบ่เขาเฮ็ดอันนี้ไปนี่
นี่มาแล้วถ่วม
โอ้แต่ก่อนรถทหารถึงได้เข้าค่ะเนี่ยสมัยเรียนอยู่มอผ่า
ป้าขนาดขั้นนั้นเบิ่งรถจำ
ถึงพื้นที่แล้วผม
เออ
<laughs> ไปเลยมอเตอร์ไซค์สู่ตาย
ไปเล็กแก็บสู่ตาย เออ
เหมือนตัวจอดนี่
แล้วเขาข้างเหรอ
อ๋อ
เขาเหรอ
เนี่ย ครับ
แบบ
ชะนี่พร้อมได้แก็บ
หล่อหน้ามันปัก
มีแต่ไม่สีดับเดือดตัวทั่วปะเนี่ย
อืมรวมเลิกต้น
ป๊าดเบิ่งพะนะ
ขนาดตัวก็เดียวนึง
ใครนั้นรถมีแต่มันสูงเขาเป็นรถเก๋งนะมันตายกันๆพวกรถเก๋งเนี่ยจะมาท่วมมา
ถ้า มันจะเต็มกว่านี้
พวกลุงก็ไหลน้ำ
ปะ อือ นี่ล่ะบางทีมันสวมสูงกว่ามู
แอนมันเป็นแอน
มันเป็นแอง
อ๋อหน้าเบิ่ง ก็ไปถ่วมบ้านเฮาเนี่ยเบิ่งดูหลายครับ
รับ
ทำไมเท่าหลอดไปอุโมงค์นี่ถ่วงมาเล่น
เรียน จะจอดนะจ๊ะ ไปต่อไม่ได้เลยจอดเลยลูก
ท่วมแล้วนะจ๊ะขอนแก่นค่ะ